อ๋อมันอ๋อมันเปลี่ยนผ้าแล้ว ไปว่าได้ผิดท่วมเลยว่ะ หมด มันเลยไม่ต้องเลยแล้วมันเลยขึ้นรถมันเลย พอพอมันบังมันแล้ว
คนเยอะมากทุก คนพังงาให้การต้อนรับดีมาก ปลื้มใจแทนน้องๆนะฮะ หมอนทองวิทยา รถขนฝันที่ทุกคน ชื่นชอบ ฝากเอ็นดูน้องๆด้วยนะครับ น้องๆน่าจะไป กินข้าวแล้วก็ไปพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้มีเตะที่เกาะปันหยีนะวันที่สิบสอง วันที่สิบสามเอ่อที่สนามพานหินสะพานหินนะครับที่ภูเก็ต ใครที่อยู่ใกล้ก็ไปเชียร์ได้นะครับ ไปให้กำลังใจน้องเยอะๆ ทำให้สนามแตกเหมือนที่น่านพังงานะฮะ ใครชนะ ใครชนะอ่าหมอนทองชนะคู่แรกชนะสามศูนย์ครับคู่สองเสมอนะฮะ สกอร์รวมก็หมอนทองชนะ สนามแตกมากพี่วันใหม่ อ๋อ ใช่ครับพี่ฮันนี่ฮันนี่น้องไปเกาะปันหยีพรุ่งนี้ครับ ไม่เจอหมอนทองเจอแต่หมอนข้าว อ่าพลิกแล้ว จะตะโกนออกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแอดเดินตามนะทุกคน เอ๊ะ ไปแล้วพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆไปพักผ่อนนะครับทุกคน ใช่ครับชาวพังงาน่ารักมากครับ ให้การต้อนรับดีมาก หมอนทองไปที่ไหนสนามแตกที่นั่นของจริงฮะ มันดักรอ เดี๋ยวดักรอน้องตรงนี้นะฮะทุกคน อ้าว
เท้านะครับระวังรถเหยียบเท้านะครับเราเลี้ยวขวา ซ้ายนะครับ
แอดสู้ชีวิตมากคน มาแล้วนะคะ ระวังรถนะแล้วเอ้ยอย่าดัน อย่าดันทุกคนอย่าดัน ระวังรถลูก <laughs> ระวังนะ โคชยอก <laughs> ดูเด็กๆวิ่งตามนะพี่ เดี๋ยวแอดก็สู้ชีวิตเหมือนกันครับทุกคน ตามน้องไป <laughs> มาแล้วทุกคน <laughs> ดู คนวิ่งตาม เราจะส่งน้องๆถึงประตูทางออกกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวแอดวิ่งก่อนแป๊บนึง สู้ชีวิตมาก โอเค เราส่งน้องกันแค่นี้นะครับ ครั้งหน้าแอดจะไปไลฟ์โปรแกรมไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เราได้ส่งน้องๆกลับไปพักผ่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้ะ
หลังจบเกมนะทุกคน เอฟ ซี รอหมอนทองเยอะมากทุกคน ชาวจังหวัดพังงาทำถึงนะคะ สนามแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วิ่งตามรถกันแบบ